ชูซังไฮโย Love ดาวคุณฟ้าสุขสวัสดีค่ะ สวัสดีสุขสันต์ Happy Sunday สวัสดีค่ะ Bonjour ลังเฮโย Love ดาวนะคะแม่ฟ้าสุขสวัสดีสุขสันต์ Happy Sunday สวัสดีค่ะ ตอนนี้หนูอยู่ที่เบอร์เกอร์คิงนะคะเบอร์เกอร์คิงค่ะ มาทานเหมือนเดิมเมนูเซตเดิม ครัวซองชีสเป็นเบอร์เกอร์หมูครัวซองชีส แล้วก็เป็นไก่ original no spicy ไม่เผ็ด ไก่หอมเจียว original ไม่เผ็ด spicy not spicy ไม่เผ็ดนะคะแล้วก็ ไอศครีมวันนี้ได้ไอศครีมมาใหม่เป็นอะไรอะ คาราเมล จำไม่ได้แล้ว <laughs> ช็อกโกแลตบราวนี่ปะไม่แน่ใจ แล้วก็มีโค้กแล้วก็มีไก่นะคะ วันนี้ จริงๆหนูยังไม่ออกมาไม่อยากออกมาแต่ออกมาดีกว่า ไม่อยากนอนอยู่ที่บ้านคือที่บ้านหนูไม่ทราบว่าไปไหน วันนี้หนูออกมาไม่เจอใครคือคุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่แล้วพี่ก็ไม่อยู่ด้วยหนูเคาะประตูเรียกก็ไม่มีคือน่าจะไม่ทราบว่าไปทำงานทำโอหรือว่าไปเที่ยวที่ไหนกัน คือหนู ก็ได้ Pocket Money เป็น gift voucher Pocket Money จากหลวงพ่อพระบิดา ส่ง money เป็นแรงใจ เป็น gift voucher เป็น money ให้เราในวัน เขาเรียกอะไรนะวันลอยกระทงสุขสันต์วันลอยกระทงสวัสดีค่ะ ก็วันนี้ก็ออกมาทานอาหารแล้วก็มาซื้อของที่เราอ่ะอยากได้ที่เราบันทึกไว้ ตามรายการนี้เลยนะ เนี่ยเป็น wallpaper ประตู wallpaper door ประตูหลังบ้าน แล้วก็เป็นสติ๊ก เป็น wallpaper น้ำ ติดกับกระจก แล้วก็เป็นเก้าอี้ chair back 1,000 1,000 บาท แล้วก็เป็นครีมอาบน้ำ baby ครีมอาบน้ำ baby แล้วก็แพมเพิร์ส สวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยวคือได้เงิน pocket money มาก็เราก็จะขอ ส่งแรงใจให้นายสุขสันต์ด้วยและให้ตนเองด้วยเพราะว่าครั้งก่อนที่หนูได้มา 2,000 หนูให้ที่บ้านหมดเลยคืออีก 1,000 ซื้อของฝากที่บ้านอีก 1,000 ซื้อของฝากนายสุขสันต์ แล้วเราก็มีบันทึกในใจเราว่าเรา <coughs> จะซื้อของ ที่บอกไปเมื่อกี้เนี้ยเราก็ตั้งใจว่าจะเก็บมันนี่สตางค์วันนี้หนูก็เก็บได้600แล้วเมื่อวานหนูนอนดื่มน้ำ1 วัน ก็ได้ค่าขนม300วันนี้ก็ได้อีก300ก็เป็น600ยังไม่ได้กดเงินในตู้ ATM บัญชีอะไรออกมาเลยนะคะ ขอมาทานอาหารเมนูเซตนี้ขอบอกก่อนตรงนี้นะจริงๆอยาก มาทานสปาเกตตี้คุกชีแต่วันนี้ลูกค้าเยอะเต็มร้านมากเลย เดี๋ยวขออนุญาตกล่าวคำถวายพระพรค่ะพระเดชพระคุณคุณพระบิดาและคุณพ่อคุณแม่ ที่ดูแลเราให้มันนี่สตังค์เรามาทานอาหารดีๆ ทุกวันอย่างนี้ทุกๆวันนะคะสวัสดีค่ะ ขออนุญาตกล่าวคำถวายพระพรค่ะเนื่องด้วยวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะวันอาทิตย์ ที่10เท่าไหร่13พรุ่งนี้วันสุดท้ายและ14คือสปาเกตตี้คาโบนาร่าชีสของหนูอะ tomorrow พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้ว หนูตั้งใจจะมาทานวันนี้แต่วันนี้ลูกค้าเต็มร้านเยอะมาก หนูเลยเปลี่ยนใจมาทานเบอร์คิงก่อนพรุ่งนี้ก็ค่อยมาทานใหม่ก็ได้นะ วันนี้วันอาทิตย์วันหยุด ขออนุญาตกล่าวคำถวายพระพรสวัสดีค่ะ We are Love the king Long life the king at Queen ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานสุขสันต์สุขเกษมเปรมปรีดิ์สำราญรักตลอดกาลชั่วนิรันดร์เทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้านางสาววีณาเจริญเรืองและครอบครัวคุณสุขคดีธรรม คุณยุทธภูมิอ่อนสายแก้วบริษัทพระวราเอเจนซิ่งจำกัดมหาชน คุณเกรียงไกรจันทร์ประเสริฐขออนุญาตขอบคุณคุณเกรียงไกรจันทร์ประเสริฐเดอะมอลล์บางกะปิซิตี้แท็กซี่เซ็นทรัลเวิลด์ เดอะมอลล์บางกะปิซิตี้ ออเดอร์เดอะพิซซ่าคอมพานีเบอร์เกอร์คิงแอมเบียนเดลี่ควีนเซเว่นเซน มิสเตอร์โดนัทดังกิ้งโดนัทแอร์เวสสำนักงานใหญ่เทสโก้โลตัสบิ๊กซีบ้านมะโฮมโปรเซเว่นอีเลฟเว่นห้างหมื่นแสนล้านตลาดคอนโด รามคำแหง68ตลาดเทคโนหัวหมากบางกะปิกรุงเทพ AS 5G 5G B2 5G สวัสดีค่ะ I love you I'm fine thank you happiness สวัสดีค่ะ มีศีลห้าไม่ทานเนื้อสัตว์229วันแล้วนะคือเราไม่ทานเนื้อสัตว์229วันแล้ว เดินทางมาตั้งแต่27 28 กุมภาพันธ์ 2565จนถึงวันนี้นะวันนี้วันที่เท่าไหร่13 ตุลาคมนะ13 พฤศจิกายน13 พฤศจิกายน 2565สวัสดีค่ะ ก็ทำได้229วันแล้ว ก็สุขสันต์วันลอยกระทงเมื่อวันที่8 พฤศจิกายน 2565สวัสดีค่ะ ก็ อยากจะบอกว่าเบลล่าหายไปตั้งแต่สุขสันต์วันลอยกระทงนะคะเบลล่าหายไป แล้วก็ยังหาไม่เจอ ก็ขอออกมาบอกผ่านสื่อตรงนี้ก่อนว่าเบลล่าหายไปตั้งแต่วันลอยกระทงค่ะ ก็ขอให้พระคุ้มครองขอให้อยู่รอดปลอดภัยขอให้กลับมาได้แล้วถ้า น้องไม่รอดก็ขอให้ขึ้นสวรรค์ไปสู่ภพภูมิที่ดีให้แบบไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์แต่ถ้า เป็นไปได้ก็ขอให้กลับมาขอให้ได้เจอกันอ่ะเราก็อยากแบบเรา คือหาน้องไม่เจอค่ะ สวัสดีค่ะ บงชูรังพโยรถดาบรคุณพ่อฟ้าจุ๊บปี้จุ๊บสวัสดีสุขสันต์วันแม่แห่งชาติ จุ๊บปี้จุ๊บปี้จุ๊บสวัสดีสุขสันต์วันพ่อแห่งชาติจุ๊บปี้จุ๊บปี้จุ๊บสวัสดีสุขสันต์ Happy Sunday วันอาทิตย์ที่13 พฤศจิกายน 2565สุขสันต์ Happy Festival 2022สุขสันต์วันลอยกระทงวันที่8 พฤศจิกายน 2565สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้มันแบบเหมือนเราอมเขาเรียกอะไรอะอมบอระเพ็ดอยู่ในปากตลอดเวลาค่ะหนูแบบบอกตรงเรา ไม่อยากพูดเลยอะ แต่ว่าเราต้องมีโมเมนต์ออกมาทำกิจกรรม ขอบพระคุณคุณพระบิดาที่ส่งวันนี้ให้ตังเรามาขอบพระคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ หนูก็ออกมาทานหลายวันแล้วแต่ทำคลิปวิดีโอ TikTok สั้นๆไม่ได้บอกอะไร รู้สึกคลื่นไส้เหมือนกันเราไม่ทราบว่าเราเครียดหรือว่าเราปวดหรือเราอะไร หารูปไม่เจอไงเบลล่ามัน sugar glider หนูเลี้ยง sugar glider ไว้ เราแบบที่หมุนคือยังเกาะอยู่ที่ ตัวเราอยู่เลยเราหมุนตัวทำท่าบัลเล่ต์แป๊บเดียวแค่นั้นน่ะ หายไปเลยเราก็ไม่ทราบว่าหายไปไหน ทุกคนก็เหมือนช่วยเราตามหาอยู่หนูไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าว่าที่บ้านตอนนี้ก็มีการแบบ รื้อของในบ้านกัน แต่ คือพูดไปเราก็อยากจะร้องไห้ เรายังเสียใจอยู่เราหาไม่เจอยังหารูปไม่เจอแล้วมันคือมันเจ็บอะเราเหมือน ตรงเนี้ยมันแข็งไว้หมดเลยเราพูดไม่ออก เราพูดแต่กับคุณพ่อคุณแม่ได้อยู่แต่คนอื่นเราก็ไม่อยากพูดอะไรเลยตั้งแต่วันนั้นมา ก็มีน้องเข้ามาทักทายพูดคุยบอกถามเราอยู่ตลอดเวลา สุขสันต์ Happy Sunday สวัสดีค่ะ แล้วเดี๋ยวขอจบคลิปนี้เมนูนี้ไว้เสร็จเพียงเท่านี้ก่อนนะวันนี้มาทานเมนูเซตนี้คือไม่ทานโชว์ให้ดูนะต้องขออภัยออกมากล่าวคำถวายพรแล้ว เดี๋ยวขอจบคลิปนี้ ไปแล้ว กลับไปเจอคุณพ่อคุณแม่หนูจะขอบอกกล่าวต่อ สวัสดีค่ะ บงจูลังเฮโยเริ่มแล้วอันนี้คุณพ่อจิ๊กจิ๊กจุ๊บสวัสดีสุขสันต์ Happy Sunday สวัสดีสุขสันต์วันลอยกระทง ไปก่อนนะคะเพื่อนคนไหนชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Happy Cat Lovely Cat ให้คุณเบลล่าอิสระเบลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ